เตรียมบุญร้อยวันค่ะ พี่น้องป้องปาย ผู้เพิ่นกินข้าวมาแต่บ้านยามมื้อเช้าแล้วเพิ่นก็ห่อข้าวต้ม ผู้เพิ่นทันได้กินข้าวมาเพิ่นก็กินข้าวพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแล้วก็จั่งห่อข้าวต้มก็ได้ เอาเข้าไปเลย คุณยายเข้าไปเลย อันนี้คุณยายหลันหัวกะมา เตรียมบุญร้อยวันคุณยายเกิดพี่น้องเอ้ย
มันสิเศร้าล่ะ ตองมันก็เทพคุณหมอ
เอาเทไว้ท่านั่นโลด ห่อส่ำนี้บ่ ส่ำมีตองแม่นบ่
กับวางสั่นตัว
เอาส่ำใดก็ส่ำนั่นล่ะ ห่อตองบ่มีพี่น้องตองสิบ่ได้หม้อนี่บ่บ่ได้ปิดหนึ่งอยู่บ่
บ่ได้อยู่บ่ฮอด
เออได้ปิดหนึ่งอยู่ดอกห่อข้าวต้มปิดหนึ่งพอละส่ำนั่นก็เลย พอได้กินได้ทาน อ้าวมาเด้อมาเด้อมาห่อข้าวต้ม บุญร้อยวันคุณยายเกิดบุญร้อยวันคุณยายเกิด บ้านคุณยายเกิดพี่น้องเบิ่ง ภูมิทัศน์บ้านคุณยายเกิดพุ่น ผู้หัวกะมาก็มีผู้หัวกะมาก็มีมามาคุณยายมา เชิญค่ะเชิญคุณตาแดงนะนี่คุณตาแดงมันปลูกผักปลูกมี บริเวณงานพี่น้องบริเวณงาน มีทุกอันเลยมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณแปลงผักเสียนเพิ่น แปลงผักเสี้ยน บ้านคุณยายเกิด บ้านคุณยายเกิด พี่น้องป้องปายหลายครับ พี่น้องป้องปายหลายครับ ได้อีหยังกินแน่ล่ะ ได้อะไรกินมั่ง บาดแกงเห็ดบด
เยอะแยะเลย
กับข้าวเยอะแยะ มีอะไรด้วยส้มผักก็มี ผัดปูก็มีอ้อมน่องงัวก็มีบาดสิโทมีหอดของ มีหอดอาหารทะเลอาหารลาวตัวนี้แกงเห็ดบดประสันมันว่าแกงเห็ดบด ขนมจีน เอ้ยขนมจีนก็มีพี่น้องเอ้ย เอากินให้อิ่ม กินให้อิ่มนะคะกินให้อิ่มนะคะคุณยายกินให้อิ่มนะคะ กินให้อิ่มนะคะคุณยายหวาน ตำบักหุ่งมันจะแซ่บแท้
ทำท่าทำท่า
ปาดว้าวแซ่บป่ะยาย ว้าวสุดยอดสุดยอด <laughs> คุณยายว่าแซ่บว่าซั่น แซ่บแซ่บแซ่บ
แกงเห็ดบด
แกงเห็ดบดผู้เฒ่ามักนะผู้หนุ่มก็มักคือกันพี่น้อง บ่ว่าผู้เฒ่าผู้หนุ่ม แกงเห็ดบดสวัสดีครับสวัสดีครับ ป้าที่โทษจงไปข่อยในเด้อบังมี่นั่น <laughs> เบิ่งคุณตาสองคุณตา ปาดขนุนขนุนขนุนทำไมลูกใหญ่จังเลย บาดสิ
เที่ยงนั่นน่ะยายอ่ำก็ต้องพา
เอาไปใส่ยาย ขนุนไหน อันนี้แม่ครัวเด้อนี่เบิ่งเพิ่นกำลัง
ได้
เอามาซิมจักอัน จักในแน่เอามาซิมจักในแน่
ซิมจักในกัน
เอาเว้าก็อีหลีติ เอามามาใส่มา
เอาจารย์มาใส่
ซิมอีหลีติโอ้ยแซ่บบ่
เอา
ครัว
บ่ต้องซิมเลย
หวานอยู่ หวานกรอบหวานกรอบ
เขามาแล้วเลยกินหยังน้ำมูบ่ได้
น้ำยาขนมจีนมัน
จะได้นี่แม่
เขียวหวาน
อยู่หั่น
ฮะ
หมากัดบ่ล่ะ
เขียวหวาน
อยู่เฮียนนั่น
บ่มีบ่หมามันก็บ่กัดดอกอียุ่มมันเคยไปอยู่
ไปอยู่กัดตอง
ไปเอาตองมันบ่มีตองได้ซ้ำนั่น
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
หาเขาเนี่ยเพิ่นหันนี่
นี่แหละแม่ครัวก็สิประมาณนี้ล่ะ ครัว ก็สิออกมาเป็นอาหารให้เฮาขึ้นโต๊ะได้ สารวนพี่น้องเอ้ย
ตาแดงพาเราไปฉีดยาไป
ไปแล้ว
ค่ะค่ะมาเด้อมาเด้อค่ะเอาบุญนำกัน
ล้างแผลเขาไปล้าง